เพื่อนๆจ้ามื้อนี้โบซื้ออันนั้นเนาะโบซื้ออันไส้หมูตุ๋นสไตล์ฮ่องกงมากินว่าสิแซ่บสินัวส่ำใดเนาะแล้วก็สิมีไส้กรอกสไตล์ฮ่องกงเนาะว่าสิแซ่บสินัวส่ำใดมากินพร้อมๆกันเลยท่านผู้ชมนี่จะท่านผู้ชมแซ่บๆนัวๆยั่วๆหอมหอมหอมเครื่องเทศเนาะหอมบ่มีกลิ่นคาวเลยเดี๋ยวมาลองกินกันเลยเนาะนี่ อืม แซ่บตาตีตาลาน อืม ไส้ใหญ่หมู อืม แซ่บ อืม แล้วก็มาต่อกันที่ไส้กรอกอันฮ่องกงเนาะนี่เอาหลายๆตอนรสนี่ เข้าปาก อืม อืม